สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจันทริกา ทองสิงห์นะคะ นักศึกษาสาขาการประถมศึกษา ชั้นปีที่สี่ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับอาเซียนกันนะคะ หัวข้อแรกนะคะ ความหมายของตราสัญลักษณ์อาเซียน รวงข้าวสีเหลือง สิบรวงมัดรวมกันนะคะ หมายถึงประเทศที่มารวมตัวกัน สิบ ประเทศ เพื่อมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ส่วนพื้นที่วงกลมสีขาว สีแดง และสีน้ำเงิน หมายถึงความเป็นเอกภาพของอาเซียน สำหรับตัวอักษรคำว่าอาเซียน สีน้ำเงินที่อยู่ใต้รวงข้าวนะคะ หมายถึงความมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกันนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ธงอาเซียน ธงอาเซียนเป็นสิ่งที่แสดงถึงความมั่นคง สันติภาพ และความเป็นเอกภาพ และพลวัตของอาเซียน เรามาดูกันนะคะว่าสีต่างๆในธงอาเซียนนั้นมีความหมายว่าอย่างไร สีน้ำเงินนะคะ หมายถึงสันติภาพและความมั่นคง สีแดง ความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีเหลือง ความเจริญรุ่งเรือง และสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ ประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ ในการก่อตั้งอาเซียนเริ่มแรกนะคะ จะประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมด ห้า ประเทศนะคะ คือ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และก็สิงคโปร์ และก็ประเทศไทยนะคะ ต่อมานะคะ มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก ห้า ประเทศ ได้แก่ บรูไนดารุสซาลาม เวียดนาม สปป.ลาว เมียนมา และก็กัมพูชานะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีอาเซียนบวกสาม และก็อาเซียนบวกหก เพิ่มขึ้นมานะคะ ทำให้มีจำนวนสมาชิกในประเทศอาเซียนเพิ่มมากขึ้นนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าอาเซียนบวกสาม และอาเซียนบวกหก มีประเทศอะไรบ้าง สำหรับอาเซียนบวกสามนะคะ ได้แก่ประเทศจีน เกาหลีใต้ และก็ญี่ปุ่น ส่วนอาเซียนบวกหกนะคะ ได้แก่ประเทศออสเตรเลีย ประเทศนิวซีแลนด์ และก็อินเดีย สำหรับเสาหลักนะคะ สามเสาหลักของอาเซียนนะคะ หมายถึงประชาคมอาเซียน ซึ่งเป็นภาพรวมของการรวมตัวกันของกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียน โดยแบ่งแยกกันออกเป็นสามประชาคมย่อย โดยทั้งสามประชาคมย่อยนี้นะคะ เราจะเรียกว่าสามเสาหลักของอาเซียนนะคะ ซึ่งประกอบด้วยดังนี้ เสาหลักที่หนึ่งนะคะ ประชาคมการเมืองและความมั่นคง เสาหลักที่สอง ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และเสาหลักสุดท้ายนะคะ ประชาคมสังคมและวัฒนธรรมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอจบการเรียนรู้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับอาเซียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ